มีเต้นครับผมมีเต้น จึงจึง มาแล้วหลังนี้มันคือบักเอฟอีกแล้ว เอฟ เป็นแงบอัดงัด มาแล้วมันคือแบบหลังนี่โอ้ โห อันเนี้ยสิน สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องมายามแนบกบคือเก่าครับผมโอ้ย ตอนเช้าโพดพี่น้องบ่ทันสวงอยู่ <laughs> จัดหนักโพดเด้เมื่อคืน มื้อนี้ก็เอามาสิบห้าหลังครับผมยามมาแล้วสอง จะไปคล้องครับมีแตะงูไอ้ต้อย ไปครับผม หลังนี้ถือครับ จะไปคล้องสามหลัง ถือตัวหนึ่งครับพี่น้อง ได้ละ แม่นบ่ แม่นอยู่นะ มันเต้นจ้าๆอยู่ไหม มื้อนั้นก็อยู่สระเบิดเลยครับ กบคล้องครับผม ปลาเข้าไปใส่เบิด ปลาปลาสามตัวเบิดเลยติ เหยื่อมื้อนี้ก็เป็น ผมใส่ปลาสดแค่ตัวเดียวครับพี่น้อง มื้อนั้น มีแต่ปลาตายปลาเน่าครับ ปลาเน่านี่หลังละสามตัวสี่ตัวพี่น้องปลาเน่าที่เหลือมาจากคลิปก่อนเนาะ เขาคือกันครับก็ขาวหนึ่งโฟมแล้วพี่น้องผู้คนก็ถามมาใส่เพื่อยังมา ใส่ล่อกบครับผมเวลาปลามันแล่นมันก็สิได้เห็นโฟมแล้วดอกแดกดอกแดก ไป สาพุ่นซี่หลังครับผมคือแท้ บ่ต่ำกว่าสองผมกาไว้เด้มันคือแบบ นะ สี่หลังเขาจะได้ตัวสา ผมว่าเป็นมีกบอยู่แล้ว แต่อย่างเบิ่งบ่เห็นเต้นลงจักตัวเลย หลังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปมันกบก็เป็นอย่างรู้ดำดำ เอ้า พี่หลอกปะ ก็ยังบ่มีล้มต้นไม้ก็ติ่งยักยัก โอ้ย หลังนี้มิดอิ่มซิมพี่น้อง บ่มีว่ะ นี่ครับปลาปลาสดตัวหนึ่ง เนี่ยไปก็ยังทรงคือนะหลังนั้น มีเต้นครับผมมีเต้น จึงจึง มาแล้วหลังนี้มันคือบักเอฟอีกแล้ว เอฟ เป็นแงบอัดงัด มาแล้วมันคือแบบหลังนี่โอ้ โห อันเนี้ยสิน อึ๊บ โอ้ เอา ไปพี่น้อง เตรียมสองแล้วเหลืออีกสองหลังครับผมซานี่ สองเตรียมแล้วครับผม หูปลาไหลก็มีเด้อครับนี่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันสูบบ่กล้าใส่ของเพิ่น หลังนี้มิดซีรีพี่น้องบ่ถือ หลังปุ่นเห็นหยังแวบๆพี่น้อง เห็นแวบๆอยู่จากปลาจากกบเด้อ โอ้ เดี๋ยวมาแล้วแม่นปลามันแล่นพี่น้องบ่แม่นกบดอก ฮะสานี่ไหม พี่น้องหูปลาไหลอยู่นี่ แต่ว่าต้องรอเขาเจ้าสูบก่อนคันบ่สูบก็บ่ใส่ของเพิ่นครับ ปลาเข็งตัวนี้มันแล่นมันตัวเฮา ไปสองแต้มหลายหลังแล้ว เหลืออยู่อีกแปดหลังครับผม โอ้ ดอกแค่ปักหลายเลยครับพี่น้อง เมื่อวานก็เก็บไปหลายเติบครับมื้อนี้บ่เอาดอก กินบ่เบิดครับ โอ้ย สอดจงโปงเดี๋ยวนะเหลียวมา หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง คือเก่าอยู่ ไป หลังนี้มันคือกูมู่ครับ เพราะว่ามันอยู่มุมสระสิเนาะ ถ้านั้นมันหกหกเนาะ กบมันอยู่หันเนี่ยมันคือมันออกมาหนีแท้ถ้ามีกบเด้ โอ้ ไปบักเอฟ ผมมาแล้ว บักเอฟใหญ่ครับผม อืม ต้องเจอรุ่นนี้ ไป บอกแล้วอย่ารอเล่นกับผู้ชายคนนี้ เยื่อปลาเนาครับผม งาดันหน่อยหนึ่งเลยพี่น้อง ถ้าบ่ผูกเสือกไว้ขวางไว้เนี่ยบ่เหลือแล้ว เอามาตรฐานครับผม <laughs> บ่แตกถือว่าบ่แตก ไปครับผมนี่อีกสองหลังแล้วทั้งนี้ ผู้ใดมาตากลิงไว้แถวนี้วะ อู้เต็มกำอันยัดเลยพี่น้อง แต้มสามมาแล้วครับผม สานี่ก็แป้นแป้นออกใส่ไว้ซื้อๆ มีไม่มี มิดซีเรียไปลองบ่ถึก หลังนี้ก็บ่คือครับ ไม่เขาก็ติงวะตัวเจ้าของติ โอ้ยตัวดอกปลา ปลามันเลียนบ่ได้ บ่เป็นตามีกบหรอกครับลองขุดไหม ดอกแค่พี่น้องปุ่น แถวนี้ไม่ได้กกแค่เลยครับเนี่ยมั้งเนี่ยแมนเบิดเลย มันเป็นหน้าโคกครับผม หลายครับดอกแค่ย้ำนี่ บ้านผมอ่ะ บ่อึดครับ เหลืออีกสี่หลังสุดท้ายพี่น้อง คืออยู่เด้ นกไก่นาพี่น้องไปแล้ว กุตุนกุตุนกุตุนล่ะ เดี๋ยวเจอ มันอย่างท้ายลงคลิปบ่ได้นี่แหล้วพี่น้องเสียดาย นี่นี่สี่หลังครับผม ขามหัวกันอันดับแรก แต่ว่าสระนี่เขาเจ้าสูบแล้วครับมันจะอยู่บ่บุสูบไม่ไหมอยู่ มีคือตาสระพูดล่ะ งูปลาไหลก็มีเด้อครับนี่เดี๋ยวต้องไปขอเพิ่นก่อน เพิ่นสิแพงคือบ่แพงหั่นล่ะ หยังวะ บ่มีครับผม เจ้าสูบไม่ไหมหนึ่งมั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งครับกบบ่อยู่ สามหลังสุดท้าย จากตัวในเปียงเห็นว่าก็ได้ ขี่ไล่กว่าหมู่บ้านไรทอง นี่ก็มิดจัด มันเป็นน้ำไหมครับมันสูบสระขึ้นมาใส่เลยใส่ทิ้งไว้ ในสายนี่สองหลังครับผม สุดท้ายคือไอ้เก็บแล้วบัด จะจะ มิดอิ่มซิม โอ้ยคือผมมีกบเนาะ บ่มีร่องรอยการต่อสู้เลยเนาะ ปุ่นหลังหนึ่งครับเป็นไงบ่ หูปลาไหลครับผม เนี่ยพี่น้องวิธีหาหูปลาไหลบ่ยากครับเนี่ยมันอยู่ข้างน้ำนี่แหละส่วนมากมันอยู่ตามมุมครับ นี่หูสูงสูงครับ น้ำลดลงมามันก็มาเห็ดหูต่ำมาอีก ว่าแล้วก็ยามแนบ สุดท้ายมาบ่คือแท้ ยังโคลุ สายนี่บ่มีกบเป็นไปได้ยังไงเนาะ บ่มีกบเขาเลยครับปลาดีๆคือเขาอยู่ เอ้า นี่หูหนึ่งครับผมหูปลาไหล แต่หูล่างต้องหาอีกทีหนึ่ง ไปสรุปยอดเฮาโอ้มันนี่ขี้ไล่แท้ ได้สามตัวติ กับมื้อนี้ก็ได้แค่สามครับพี่น้อง ตัวนี้ดี เป็นตะหมกแซ่บครับ ก็ใหญ่ซ้ำๆกันแล้วครับสองตัวนี่ ตัวนี้มันกบผูกบแม่กบแม่แล้วครับกบผูมันเขาหูปูไปแล้ว ช่วงนี้มีแต่กบแม่ครับ อ่านกไก่น้าแม่ก็ให้กันเถอะ โอ้ยในดอนพี่น้อง นกไก่น้าหลายแถวนี้เดี๋ยวต้องมาจัดครับผม แต่ว่าจัดแบบลึกลับ เอาก็คลิปนี้ก็บ่มันมาได้ครับผมได้สามตัวพอได้หมกได้ขวอยู่ ปนใส่ดอกแค่อยู่ครับผม เอาก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับพี่น้อง มาคลิปนี้กดไลค์กดติดตามมาครับผม เดี๋ยวไปหาปลาเข็งสดๆมากันพี่น้อง ใส่ปลาเข็งสดหน่อยเบิ่นมัน บ่ส่งเสียงมันเลย ก็เดี๋ยวจะ ไปหาปลาเข็งครับ มาคลิปนี้ก็ไป กบห้องครับ กบห้องอยู่มุมนี่พี่น้องว่าคือท่าแต่ว่า ไปผมเจอกันคลิปไม่คลิปนะ สิพาไปหาหยังกะ ได้ยินว่าพี่น้องกบห้อง อัน โต มันที่เขาหนาฝนเราก็ไม่เลยห้อง อ่ะสำหรับท่านที่เขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญครับผม ลำลำเรื่อยๆทุกผู้ทุกคนครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน ไป สวัสดีครับผม